แต่แต่ทุกครั้งที่เบลโดนแกล้งจะมีแคลร์เหมือนเข้ามาบังเอิญคอยช่วยอยู่เสมอๆมันเลยเป็นปริศนาในใจเบลว่าเฮ้ยนี่หรือคนที่ถูกคนอื่นกล่าวหาว่าเป็นคนแบบน่ากลัวนิสัยไม่ดีเป็นหมาบ้าอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเขาคอยช่วยฉันล่ะเออทำไมแบบเขาปฏิบัติกับฉันแบบนี้ไม่เห็นเหมือนกับที่คนอื่นบอกเลยทีนี้
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Miss Fafai ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้ก็จะขอมาป้ายยากับซีรีส์ยูริยังไงล่ะแก แล้วเป็นซีรีส์ยูริแนวที่ไม่เคยทำมาก่อน เป็นเรื่องแรกที่เกี่ยวกับนักโทษอยู่ในคุกแก เรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า ClaireBell นั่นเองทุกคนคลั่งรักนักโทษ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของค่ายเปิดใหม่ ที่มีพี่ใหม่ดาวิกาและพี่เต๋อเป็นผู้จัดและเป็นเจ้าของบริษัทนั่นเองแก คือแบบการันตีได้เลยว่าจะต้องปังแน่นอน เพราะว่าดูไปแล้วสาม อี พี คือว่าเลิศเลย perfect มากคือชอบ คือดู อี พี หนึ่งจบปุ๊บอะคืออยากดู อี พี ต่อไป เออคือเรื่องราวมันมีอะไรลงท้ายในแต่ละ อี พี ให้น่าติดตามในตอนต่อๆไปอะทุกคน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของน้องเบลเนาะ น้องเบลเนี่ยที่เขาเป็นเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งซึ่งไม่เคยคิดร้ายกับใคร แล้วเธอก็ตั้งใจเรียนเนาะ แล้วก็เธอเนี่ยมีพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งด้วย เธอก็รักพ่อของเธอมากๆเนาะ เธอก็เป็นเด็กดีมาโดยตลอดคอยดูแลพ่ออะไรเงี้ย ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยเธอก็มีแฟนเนาะ ซึ่งในวันจบมหาลัยอ่ะเขาเรียกว่าวันรับปริญญาของเธอเว้ย แฟนตัวดีเนี่ยแหละ พาไปฉลองวันเกิดที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง แล้วอยู่ๆตำรวจก็ลงแก แล้วมันความซวยอะไรของยายหนูเบลก็ไม่รู้แก อยู่ๆก็มียาบ้าจำนวนมาก คือแบบอยู่ในกระเป๋าน้อง แล้วทีเนี้ยน้องก็กลัวมากแล้วก็ช็อกมากว่าแบบเฮ้ยยามาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงมากมายขนาดนี้เออแล้วทีเนี้ยไอ้แฟนอ่ะมันก็หนีไปแล้วเว้ยแล้วมันก็บอกให้น้องอ่ะเอายาทิ้งไม่งั้นอ่ะตำรวจก็จะจับได้พร้อมกับหลักฐานเขาก็ไม่สนใจหรอกว่าเฮ้ยยานี่มาจากไหนแต่มันอยู่ในกระเป๋าเธอเธอโดนจับแน่ๆเออสรุปโดนตำรวจรวบคาหนังคาเขาตอนที่น้องเบลกำลังเอายาทิ้งขยะนั่นเองคนคือมันแบบเฮ้ยโคตรจะแบบเหมาะเจาะเกินไปปะเออหลังจากนั้นน้องเบลก็โดนรวบค่ะแล้วเข้าไปอยู่ในคุกทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็แบบมันโหดร้ายกับเด็กคนนึงมากเข้าใจปะอุตส่าห์ตั้งใจเรียนไม่ทำผิดไม่ยุ่งอะไรกับที่มันไม่ดีอ่ะกลายเป็นว่าต้องมาแบบติดอยู่ในคุกเสียผู้เสียคนเพราะอีแฟนคนนี้นี่แหละอยากตีมันนะเออแล้วทีเนี้ยน้องก็ได้เข้าไปใช้ชีวิตในคุกอะแกคือคือมันแบบอีแฟนก็ไม่ได้ช่วยอะเข้าใจปะคือแบบขี้ขลาดอะคือกลัวตัวเองเดือดร้อนอะก็เลยแบบไม่ช่วยเว้ย เออแล้วน้องอ่ะก็ต้องไปมีชีวิตที่ลำบากอยู่ในคุกแกแล้วก็เป็นเด็กใหม่ใช่ปะมันก็โดนแกล้งจากพวกหัวโจกในคุกไงมันจะชื่อแก๊งสามดีเว้ยแกเออแล้วมันก็จะมีคนคนหนึ่งเขาเรียกว่ามีชื่อ กึกก้องในคุกเลยก็ว่าได้ชื่อว่าเยแคลร์เยแคลร์ที่มีฉายาว่าเยแคลร์สิบเก้าแผลอะแกคือเยแคลร์เนี่ยเขาถูกคนในคุกเรียกว่าหมาบ้าเว้ยเพราะว่าชีหมาบ้าจริงอย่าไปยุ่งกับชีนะคะชีแบบไม่สนหน้าไหนทั้งนั้นชีไม่กลัวเจ็บชีไม่กลัวโดนขังเดี่ยวด้วยเออชีสู้สุดใจถ้าใครมายุ่งกับชีมายุ่งกับคนของชีคือชีจัดหนักจัดเต็มเลยล่ะทุกคนเออ ทีเนี้ยคนในคุกก็เลยกลัวยายแคร์เว้ยกลัวมากเออรวมถึงคนที่มาเล่าให้เบลฟังอะเบลฟังเบลก็รู้สึกว่ากลัวคนคนนี้ไปเลยแต่แต่ทุกครั้งที่เบลโดนแกล้งจะมีแคลร์ เหมือนเข้ามาบังเอิญคอยช่วยอยู่เสมอๆมันเลยเป็นปริศนาในใจเบลว่าเฮ้ยนี่หรือคนที่ถูกคนอื่นกล่าวหาว่าเป็นคนแบบ น่ากลัวนิสัยไม่ดีเป็นหมาบ้าอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเขาคอยช่วยฉันล่ะเออทำไมแบบเขาปฏิบัติกับฉันแบบนี้ไม่เห็นเหมือนกับที่คนอื่นบอกเลยทีนี้ยายเบลเนี่ยเขาก็เริ่มสนิทกับยายแคลร์มากขึ้นเขาก็เริ่มรู้จักยายแคลร์มากขึ้นว่าแบบ ชีเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเฉยๆและชีก็เหมือนแบบ introvert อะไรอย่างเงี้ยเออ เหมือนแบบไม่อยากสุงสิงกับใครเพราะว่าเป็นคนขี้รำคาญน่าจะใช่เออแต่ชีเลือกที่จะสุงสิงกับยายเบลนะ <laughs> น่ารักเลยล่ะ moment ตอนอยู่ด้วยกันอะแล้วแก อี พี ล่าสุดคือมันแบบ จุบุจิบิกันแล้วเข้าใจใช่ปะคือมันแบบ มันมีความมันมีคำพูดและความรู้สึกหลายๆอย่างที่มัน touch ใจและตรงใจกันอะของของทั้งแคลร์และเบลอะเออมันเลยมันเลยเหมือนแบบ มันอยู่ในคุกอะเข้าใจปะมันไม่มีที่พึ่งทางใจแล้วเหมือนเนี่ยแหละเธอคือกำลังใจของฉันที่ทำให้ฉันอยากจะสู้แล้วก็มีชีวิตอยู่ต่ออะไรเงี้ย get ปะเออมันมันเลยแบบเหมือนพึ่งพาซึ่งกันและกันอะเออ มัน แล้วในเรื่องเนี้ยคือ มันดีนะถึงแม้ว่าคุกอะมันจะเป็นคุกที่ mock up ใช่ไหมแต่ว่าคือเขา คือเขา เขาเรียกว่าเล่าเรื่องออกมาได้ดีมีการเล่า story ของเริ่มเล่า story ของนักโทษคนอื่นแล้วว่าแบบเฮ้ยเข้ามาอยู่ในคุกได้ยังไงแล้วทำไมถึงนิสัยเป็นแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็จะค่อยๆแบบ คลายปมเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเอ้ยทำไมคนนี้มันดูเป็นคนแบบมีความรู้จังเลยทำไมอีคนนี้มันดูแบบดูไม่เหมือนคนที่ทำชั่วทำผิดอะไรมาแบบเนี้ยเออมันก็จะมีการคลายปมเรื่อยๆของแต่ละคนตัวตัวละครสำคัญตัวละครเด่นๆอะไรเงี้ยแกแกซีรีส์ดีมากคือฉันชอบเลยคือแกสามารถแบบว่า ไปย้อนดูกันได้นะทางแอป oneD แล้วก็ทาง YouTube ช่อง My Media Production นั่นเองนะจ๊ะ ใครดูแล้วก็มาเมาท์มอยกัน แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูแล้วก็แนะนำมากๆให้ไปดูซีรีส์ยูริเรื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าฉันติดงอมแงม ฉันรอ อี พี ต่อไปแล้วนะ เออ คือแบบ ไปดูเถอะแล้วมาเมาท์กับฉันหน่อย ก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฝ้ายอ่ะ ฝากกดหน่อยเนาะ ขอกำลังใจจากทุกคนจากสาววายทั้งหลายนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฝ้ายเยอะๆนะ แล้วฝ้ายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปป้ายยาซีรีส์ออกมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะทุกคน ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย